น้องบอสบอยซ้อแอนเมื่อวานนี่เพิ่นก็ไปซื้อของช้อปปิ้งนำกันนะพี่น้องของใช้ในครัวเรือนในบ้านเพิ่นอยู่ขอนแก่นพี่น้องล่าสุดบอสบอยแล้วก็กลับขอนแก่นก่อนเด้อจ้าซ้อแอนแล้วก็ยืนอยู่ประตูอั่นโบกมือบายเจอกันเด้อพี่น้องบอสบอยก็เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้าเดินทางกลับขอนแก่นขนของกลับเต็มรถเลยพี่น้องแล้วบอกยัดไปเลย เต็มรถเลยค่ะป๊าดพี่น้องเพิ่นซื้อของหลายๆจะเตรียมขึ้นบ้านใหม่ เดินทางปลอดภัยครับพ่อบอย สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อบอสบอยกำลังใจทั้งสองสู้ๆเด้อจ้า เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วช่วงนี้ซ้อแอนงานอยู่กรุงเทพพี่น้องจ้าเดินทางปลอดภัย ไปหาอีหลาน้อยสองคนเด้อพ่อบอย เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็คอมเมนต์รัวๆบอสบอย เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางจ้า น่ารักที่สุดเลยได้บ่น้อบ่มสายข้าวกับชามเท้านะนะว่าซั่นพี่น้องหวานแล้วบอกว่าย่างหาจนว่าเมียหาบ่มทรายเขากับซ้ำ เดินทางปลอดภัยแต่มีความสุขนะครับบอสบอย แฟนคลับแฟนเพลงกับคอมเมนต์รัวๆขอให้บอสบอยเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้า หลาน้อยคิดถึงพ่อบอยแล้ว เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางบอสบอย น่ารักที่สุดเลยพี่น้องเพิ่นมาซื้อของกรุงเทพอั่น น่ารักที่สุดเลยบอสบอย เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ เดินทางกับกรุงจากอันกรุงเทพถึงขอนแก่นโดยความปลอดภัยนะพี่น้องเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะบอสบอย มีคนอยากกลับขอนแก่นกับบอสน่ารักเนาะพี่น้อง เมียเรายืนเบิ่งอยู่ประตูพี่น้องทำงานคือว่าแยกกันทำงานเนาะพี่น้องดูสายตาบอสแล้วไม่อยากกลับเลย แต่มีหน้าที่ต้องทำแล้วก็ต้องไปตรวจงานเนาะพี่น้องจ้าเพิ่น สิปิดวงเราวันที่แปดนี่พี่น้องจ้าอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเด้อบัตรราคาร้อยห้าสิบสองบาท ไปปิด วงหมอลำใจเกินร้อยพร้อมทั้งอรดีแบรนด์สองวงปะทะกันพี่น้อง เป็นตาหักแต่พี่น้องจะเจอกันแป๊บเดียวลูกบอย ลูกแอน อีกสองวันก็เจอกัน แล้วเดินทางปลอดภัยเด้อจ้าลูกบอย ลูกอาร์ต บอส take care เด้อจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อจ้า ขอให้มีความสุขมากๆ เดี๋ยวก็เจอกันแล้วค่ะ เพราะว่าปอซ้อแอนก็จะเดินทางไปเปิดปิดวงเนาะพี่น้อง รอบต่อไปบอสบ่ต้องไปขนมาจากกรุงเทพเด้อครับสันพี่น้องแฟนกับแฟนแฟนอินเดียขอนแก่นก็มีครับ เพิ่นก็ไปเที่ยวเพิ่นก็ได้แวะซื้อเนาะพี่น้องเพิ่นไปเยี่ยมเมียเพิ่นเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อบอสบอยซ้อแอน พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าขอให้บอสบอยเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ